เอามามาพาจะกินขนมนะ เอาเข่ามาเร็วๆ เอาคันบอกเข่ามาบ่ให้กินป้าบ่ให้เด้ เออแล้วแต่สนะเอามาก่อนมาก่อนทีละคนทีละคน เดี๋ยว เอารายงานตัวก่อนชื่ออะไร เร็วๆสิ อ่าเอาเอาชื่อจริงแล้วตามด้วยชื่อเล่นและอายุ
เอาชื่อเอาชื่อเล่นก็พอ
เอาเร็วๆชื่อบอดลูกไผ่ ลูกไม่นิ่งเอาโอเคเอา
โอ้เอามามา
ทำไงทำไง เออหยิบเอา
อืมมีหลายอันเลยเอาแบบไหน
ขนมจากไหนนี่
ขนมเมืองนอก
ขนมเมืองนอกนะคะ
เอามามานี่ขยับมาแล้วเร็วเร็ว อืมคนน่ะ
อายะ เอาแบบกิโลบ่ได้นะแบบกิโลบ่ได้เอออ่ะหยิบหยิบเอาคนละชิ้นแบบแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นหนึ่งอันอ่ะอันนี้ก็หนึ่งอัน
เอามาเลยแม่มาหยิบเอาเร็วๆ
เออ อันนี้ก็หนึ่งอันนี่นี่หนึ่งอันนี่นี่หนึ่งอันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ
เอาไปหยิบไปโลดเอาหยิบไปเอาหยิบไป
อ้าว ตกลงว่าให้คนละคนละอย่างคนละอย่างอย่างละอันเออ
หยิบไปเลยหยิบไปได้หยิบไปได้ หยิบไปได้หลายอันมีหลายอัน
เดี๋ยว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  ขอบขอบคุณครับแบบไหนเคยเห็นแบบใหม่พัชรีไหม อ้าวเอามายืนมายืนมายืนเร็วเร็วไปยืนไปยืนโน่นไปยืนโน่น อ่าเร็ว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  แถวตรง ให้มันเท่ากันดิให้มันเรียงเท่ากันดิเอออ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมขยะตัวที่เออ
ให้ลบรถนะเด้ออย่าไปซ้อนรถเขารถเขาสิบุ้มได้ลูก ไปแล้ว ได้ขนมไปแล้วจ้า เอามามาเข้ามาเอาเข้ามาเอา เขาบ่ได้แบ่งบอกผู้บ่าวเมื่อกี้บ่ได้แบ่งบ่ลูก โอ้ยมาไม่ทันเออเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวรายงานตัวก่อนชื่ออะไรคะ ชื่อก้าว คนนี้ล่ะชื่ออะไร
ต้องเอาถุงแบ่งไป
อ่าแบ่งกันนะอ้าวอ้าวแล้วป้าบอกว่ายังไงขอบคุณค่ะ ตานตานเอาลูกอ่ะอ่ะเร็วๆอ่ะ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 ตาน เอาเร็วๆสิ อ้าวมาจากไหนกันนี่ มาทำไมล่ะลูก ยังไม่ได้ขนมบ่ ยังเออ แสดงว่าเขาบ้านเนี่ยแบ่งนี่นี่จุ่มนะจุ่มนั่นไปแล้วแมนบอแล้วเขาไปบอกว่าว่าจังไดว่ามาเอาขนมอยู่นี่แมนบอ อ่าโอเค แต่มีข้อแม้นะคะ ถ้าได้ไปแล้วอ่ะต้องขอบคุณเหมือนใครเหมือนใหม่พัชรีทำเป็นไหม เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยว พอแล้ว เดี๋ยวมาอีกตุ่มนะปฏิมันเบิดได้บ้านี่ เอามาเลยเข้ามาเลย ฟังเด้ออันมันมันไปแบ่งกันนะลูกเด้อ แบ่งกันนะคะเพราะว่าใส่ถุงให้แล้วอ่ะอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อ่ะโอเคเอาพอละพอละ อ่ะใครจะเป็นคนให้หมูหันหรือป้าป๋า ป้าป๋าเอาให้เด็กน้อยเอา ต้องกล้าแสดงออกลูกอย่าอายโอเคทุกคนยืนยืนยืนข้างนอกข้างนอกเรียงแถวข้างนอกเรียงแถว เข้ามาอีกลูกเข้ามาอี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 ก เข้ามาอีกอีกอ่าเรียงเรียงเรียงเท่ากันเรียงเท่ากันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ พอละพอละ มายืนก็ลูกมายืนก่อนเรียงเร็วๆเรียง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  เอาเร็วๆสิเร็วๆเอาเข่ามาตีล่ะเข่ามาก่อนเข่ามาก่อนลูกเข่ามาก่อน มามามาต้องกล้าแสดงออกลูกอย่าอายโอเคทุกคนยืนยืนยืนข้างนอกข้างนอกเรียงแถวข้างนอกเรียงแถว เข้ามาอีกลูกเข้ามาอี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 ก เข้ามาอีกอีกอ่าเรียงเรียงเรียงเท่ากันเรียงเท่ากันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาชิดหน่อยชิดหน่อยอ่าหนึ่งสองสามอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคอุ้ยเก่งเก่งค่ะเก่ง อ่าโอเค บ๊ายบาย ต้องบอกว่ายังไง